ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย จริงๆผมก็ไม่ได้สวัสดีหรอก ผมจะมาสอน เอิมผลสัญญาไหม เออคุณผู้ชมว่า เอิม สัญญาไหม อ่าใช่วันนี้ผมจะมาสอนเก็บตัวทั้งหมดในเบนทิน เพื่อจะได้นาฬิกาเหมือนผมนะครับ เอิมแต่ผมสัญญาไว้คลิปนั้นไหมครับ ผมสัญญาไว้คลิปนั้นไหม ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ มาเราจะมาเริ่มกันเลยเราจะตัดส่วนนี้ไป เริ่มไม่ต้องตัดละ ทุกคนจะเป็นที่ต้องอยู่โลกสองนะครับ ผมจะไปสอนเก็บออบบี้ง่ายๆก่อนนะครับ ตรงนี้ อืม ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะ โอเคผมแหลกมากเลย อือหือ อือหือ ขอแป๊บนึงครับ ถ้าเล่นมาถึงส่วนนี้แล้วมันจะมีกำแพงใช่ไหมครับ จะมีกำแพงให้แปลว่าเป็นแครอมโบนะครับ แครอมโบ เข้าไป กดสแกนครับ และถ้าทุกคนได้ achievement ตรงที่ผมวงไว้คือทุกคนได้ เออ เรียกว่าเอกลักษณ์ตัวนั้นแล้วนะครับ โอเค รออะไรอะ รีเซ็ต เราจะไปกันต่อ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะตัดไปตรง obby เหลือกัน โอเคครับ ไม่เข้ามาตรงดาวเนปจูนนะครับ ดาวที่มีวงแหวนสีขาวๆอ่ะ เขา เข้าใจกันไหมครับ ดาวเนปจูน ให้มาสแกนตรงนี้นะครับ โอเคแล้วมันจะได้ตัวนี้ อ้าวผมลืมไปตัวนี้ผมก็มีนี่ ก็แปลงร่างได้ เอิมโอเคใช่ไหม โอเคใช่ แต่ของผมมันจะเป็นว่ายแบบนี้ ถ้ามึงดูได้ไหมไม่ นี่เหรอ เฮ้ย ไปครับไปไปกันต่อครับไปกันต่อ เอาเอาเอา เอาลุกลุก จูด เอา เอาไม่จูดละ ตอนนี้ไม่จูดละ ตอนนี้ไม่จูดละ ตอนนี้ สกินหน้าของครับ มันดู โอเคพอ ไป นี่ครับ รูป รูปของดาวเนปจูน เป็นเงี้ย ไปก็ไปที่ดาวเพชร อ้าวลืมบอกไป ถ้า ถ้าแปลงร่างแล้วไม่ขึ้น achievement มีสองทางเลือกครับ ให้ ให้ reset แล้วก็ไปเอาใหม่กับ ไม่ต้อง reset แต่ เอิม เออ เอา กดสแกนตัวใหม่ เรามาที่ดาวเพชรนะครับ เรามาขึ้นยอดนี้ แล้วก็เราต้องมีตัวกระโดดสูง for R นะครับ ผมใช้เป็นอีกตัวนี้ ตัวนี้ไหมครับ สแกนเข้าไปครับ โอเคครับ แล้วก็ไปกันต่อกันเลย เดี๋ยวมันเฮด อ่ะครับ ตัวต่อไปคือ ให้ทุกคนซูมออกหาบ้านมาที่ดาวพฤหัสนะครับ บ้านอยู่ตรงนั้น ไปเลย ในเริ่มเห็นบ้าน โหนี่ตัวใหญ่กว่าบ้านเลยครับ โอเค ตัวนี้นะครับ มันก็แปลงร่างได้ แต่มันจะมีอันนี้ แล้ว ครอบไปกันต่อกันเลย เอา แบตหมดเลยตอนนี้วะ ไปเดี๋ยวผมตัดไป โอเคครับ แล้วผมก็ออกมาจากดาวพฤหัสแล้วนะครับ อย่าลืมครับ ถ้ามันได้ทีมแล้วคือ คนได้ตัวอะไรอ๋อ ขาดอีกตัวนึง ตัวนี้ มาที่ตรงนี้ ดาวใกล้ๆพระอาทิตย์นะครับ ที่เป็นสีออกเขียวๆหน่อยดาวพิษ นะครับ ตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ผมขอถามนะครับ คุณผู้ชมอยากเห็นเฮลิคอปเตอร์ไหมครับ ยังไง เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์ จี มันบินได้ ผมก็บินได้ นี่จะก็มาคุยกันสิวะ ไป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 กันต่อครับ ว่าแต่โลกนี้มีออบบี้ไหม ดูมันจะไม่ ทำ ถ้ามีออบบี้ผมใช้เว เวบิกนี่แหละโกง โกงจัดเลย ไป ดาวโลกนะครับ ไปดาวโลก จะมาสอนเก็บที่โลกแล้ว เอิมคลิปนี้น่าจะมีประมาณสิบนาทีเนาะ นาที ไม่ไม่ไม่ เออใช่ใช่สิบสิบ ตอนนี้เจ็ดละ
มาลูกเกมกับพี่จักรมันกินข้าว
เดี๋ยวไปเดินครับ เอามาในส่วนนี้เลยครับ มาครับ ได้เป็นตัวไว แล้วไป ผมจะมาสอนเก็บที่โลกสองครับไปแล้วเป็นตัวกระโดดสูงดู ไปตรงนั้นไหมครับไปตรงนั้น โอเคครับแล้วมันได้อาชีพแล้ว ถ้าของใครไม่ไม่ไม่ได้อาชีพเข้าอีกหนึ่งรอบ โอเคแล้วผมจะสอนเก็บตัวต่อไป ไม่ไม่ดีกว่าไปตรงนั้นดีกว่า เฮ้ยผมดึงเกย มันต้องช่องนี้มันต้องช่องนี้ มันมีคำอะไรก็ไม่รู้เบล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  ไม่เป็นไรเป็นตัวไวที่สุดนะครับ ไม่กว่าไปแล้วเป็นตัวบินนะครับไปแล้วเป็นตัวบิน โอเค ผมจะใช้ตัวนี้ดีกว่า ผมใช้ตัวนี้ดีกว่า อืมนี้ วาย บี เดินกลางอากาศด้วยนะครับ นี่ครับตัวนี้เลยนะ กดสแกนไปเลย นี่ลงน้ำได้ครับ อันนี้ลงน้ำได้ แต่อันนั้นลงไม่ได้ ได้มาได้ใช่ไหมแล้วคือได้ละ ห้ามบอกประตูนะครับ อย่าออกประตูนะครับ แนะนำว่า เอิ่มให้ reset เลย reset เลย เดี๋ยวไปเอาค้างอยู่ดีแหละ โอเค เดี๋ยวผมแปลแล้วเป็นตัวนี้ เลยกัน กากระโดดหยองๆไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ถึงละ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวจะมาสอนต่อนะครับ จบเพลงเท่านี้ บ๊ายบาย